ท่านวิโยคไว้จรทั้งหลายวันนี้พูดกันถึงปฏิบัติรของท่านผู้เท่าต่อไปย้อนสักนิดหน่รับเา่ว่าจุดที่เว้นไว้ตอนนั้นไม่เข้าไปหน่อยเดียวเท่านั้นในคัดเศษหน้าก่อนแต่ความจริงเรื่องการศึกษาปฏิบัาาปฏิบัติล้าผมอยากจะขอร้องท่านทั้งหลาย ว่าขอได้โปรดตั้งใจทําให้เต็มความสามารถคือความสามารถมีเท่าไรทําเท่านั้นเวลาที่ท่านปฏิบัติการงานอยู่สำหรับท่านนันหลายนี่ผมขอชมพระโคเราปีนี้ดีมากเพิ่งขอชมเป็นกรณีพิเศษแต่ทุกปีก็ดี แต่มันมีดีจอมปลอมก็มีที่จริงๆก็มีโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งของสงมีคนเสนอซื้ออย่างนั้นซื้ออย่างนี้เครื่องใช้เครื่องมือแต่เวลาทำแล้วก็ทิ้งก็คว้างก็มาเบิกไม่มีคนเก็บรักษาแต่ปีนี้ปีพศ2520ผมขอชมเชยเป็นพิเศษ มีทั้งช่างมีทั้งคนรักษามีทั้งพระแนะนำว่าคุณจะทำโน่นคุณจะมีนี่ป้องกันอย่างนั้นป้องกันอย่างนี้นี่ผมถือว่าเป็นโชคใหญ่ของผมจริงๆเป็นโชคจริงๆมีคนมีความรู้มีคนมีความละเอียดรักของของพระพุทธศาสนา ทัทง้ทงท่านในเมื่อมีข่าวว่าจะมีอันตรายกับเขตของมัสสสนาท่านทั้งหลายก็พร้อมพีชีพเพื่อะาศาสนาไม่เห็นได้ความเหน็ดเหนื่อยอยู่เวรอยู่ยามซึ่งกันละกันให้ความปลอดภัยกับสมบัติของมัสสนาผมปลื้มใจมากแต่ผู้ตามส่วนจริงๆผมขอปลื้มใจมากผมขอให้พระปีนี้ควรจะเป็นตัวอย่างของพระปีต่อๆไป แลนบุคคลนั้งหลายที่ยังมีจะกําลังใจไม่เท่ากับท่านนหลายที่ทำความทํางานเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อรักษาทรัพย์สินพุทธศาสนาก็ดีและทําใจเข้าถึงอารมณ์ละความโลภละความในละยศถาบรรดาศักดิ์ละความโลภโ,โมโทสันอันนี้เป็นจุดสําคัญที่สุด ออการที่เราบวชเข้ามาเนี่ยมันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเป็นความมุ่งหมาย <c oughs> <c oughs> เพราะว่าทานอภัยที่จะกล่าวทั้งตัวของผมสักนิดหนึ่ง <c oughs> ว่าเมื่อผมจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา <c oughs> ผมก็มีอาชีพประจําแล้วก็อาชีพนั้นผมคิดว่าผมตัดไปเลยถ้าหากว่าผมจะพึงศึกไปใหม่อยู่ไม่ได้จะตายเพราะไม่มีอาชีพจะกินก็ยอม ในเมื่อเป็นมนุษย์คำว่าสาไม่คำว่าคำว่าไม่สามารถจะต้องไม่มีอารมณ์คงตั้งผมว่าตั้งไว้สองจุดคือหนึ่งถ้าผมรักผู้หญิงอยากจะแต่งงานกับเขาผมจะศึกทันทีไม่ผ้ากาสาวพัดนี่มวหมองว่าเหตุแห่งเอากาผ้ากาสาวพัดมาทรงตัวแล้วก็ยังจะไปรักผู้หญิง รายการีนสองความร่ำรวยในทรัพย์สินจะต้องไม่มีในผมถ้าผมอยากร่ำรวยผมก็ต้องไม่บวชเพราะไม่บวชผมมีเงินเดือนกินมันจะมากมันจะน้อยอยังก็ช่างเราหากินหาใช้ได้ในเมื่อเรามาบวชเราจะสะสมทรัพย์สินไว้ทำไมนั้นท่านเห็นว่าเวลานี้จะพ่ออย่างยิ่งเอาเรื่องคัดเศษจริงๆ เวลานี้น่ยผมยังขาดเงินที่เป็นทุนอยู่อีกทั้งแสนบาทอ้ควาว่าขาดนี่มันจะหมายความว่าขาดอะไรคือว่าทุนที่มันยังไม่เข้ามาาถ้าเสกเครื่องทั้งหมดที่ทําการถ่ายทอดเครื่องถ่ายทอดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชาธันราคาสี่หมื่นบาทเสร็จแล้วก็พระองค์ก็ทรงพระราชาธันี่พระองค์สั่งจะตามประเทศโดยตรง ผมทราบว่าในประเทศเหล่านี้ราคาแสนสองหมืนสองพันเศษเสมพระเจ้าทนทรัพย์มาเพื่อค่าคัดเศษเป็นธรรมทานอีกห้าหมื่นบาทนี่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นธรรมทานรวมแล้วเก้าหมื่นบาทเสร็จนี่เฉพาะธรรมทานของพระองค์ในด้านนี้นะแล้วก็ถ้าไปรวมกับ อ๋อไปรวมกับงานฝังรุ่นนิมิตเขาด้วยพระองตกแสนแล้วในความจริงถ้างเงินนี่แสนบาทเศษนี่ผมเอาเข้ามาเจือจุนทุนเท่าที่ลงไปไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นเงินของพระบาทสมเด็จพระจีู่หัวทั้งนี้เพราะอะไรเขาบอกว่าขายได้กําไรขายแน่นได้กําไรจริง แต่เท่าว่าที่ตาถ้าไม่ขายผมเข็ดด้วหนังสือคนไม่ชอบอ่านแต่ว่าชอบขอแล้วไปวางทิ้งคนอ่านสื้อขายคราวหนังสือก็ขึ้นราคาคนอื่นเขาขายขึ้นราคาแต่คนที่ไปวางทิ้งน,น,น่าเสียดายแต่คนอ่านไม่ได้อ่านนี่ถ้าแจกเท่าไรก็ไม่พอแจกก็ขายในราคาขาดทุนอยู่แล้วถ้าจะไปดูต้นทุนต้นฉบับ ที่กองสมมอยู่ภายในนี่มันราคาแสนเศษทั้งขายไม่ได้เพราะเป็นแม่บททําการสํารองไว้ส่วนที่เสียเขารับไปฟังเอามาคืนให้แล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้จําเป็นต้องทําแบบนั้นอะไรก็ตามของมันต้องเสียเสียแล้วก็เขาฟังไม่รู้เรื่องเขามาคืนนี่ขอท่านพู้รับฟังทุกท่านตรวจสอบ ว่าฟังไม่ชัดเบาเกินไปแล้วติดไม่หมดส่งมาคืนเปลี่ยนใหม่ได้ทันทีไม่ต้องเกรงใจเงินส่วนนี้ผมถือว่าพุทนทําเพื่อธรรมาทานไม่ได้มุ่งมักผลใ,ใดๆหรือไม่ได้มุ่งผลประโยชน์ให้กับเงินเยเข้า,าเป๋าร่ํารวยทำไมไม,ไม,ไม่ไม่ปรารถนาถ้าหาว่าถามว่าไม่ปรารถนาทำไมยังขายเพราะว่าเคสถ้าถ้าทำแจกกันเดียวก็หมดเอาไปวางทิ้งกัน คนไทยเรานี่ถ้าไม่เสียสตางสมั่งไม่รักของและเนื้อแท้จริงๆก็มีหลายท่านมีมากท่านไอ้ที่ขาดไปเนี่มันอย่างนี้โดยผมบอกให้ฟังบางทีก็สั่งซื้อมาสิบคัสเศษผมนึกเอ๊ะอาจะคัสเศษต่อไปนี่ก็ดีเขาคงไม่ทราบผมก็แถมต่อแถมต่อนี่ผมก็ต้องซื้อสตังเอาสตังไปซื้อจากเจ้าหน้าที่การบัญชีผู้ผู้ควบคุมแล้วก็ส่งไปให้ แต่เงินจำนวนนี้ผมไม่ได้ผมไม,ไดผมไม่ได้ลงบัญชีไว้ถือว่าเป็นเรื่องของผมเงินญาติโยมให้ผมมาผมส่งไปก็เป็นธรรมทานบัญชีแมงขาดเท่าไหร่ก็ผสมของผมไปด้วยเท่านั้นเพราะฉะนั้นว่าเวลานี้หนึ่งแสนบาทเศษที่เงินยังขาดอยู่ที่ยังไม่เข้ามาและคงไม่เข้ามาเต็มเราก็พขาแจกเรื่อย ใครมีศรัทธามาจดหมายมาพูดเรื่องไม่พอใจในความเป็นอยู่มีความวุ่นวายของโลกผมให้ทันทีให้แต่ไม่ใช่ให้หมดนะคืนให้หมดผมไม่มีสตังค์ผมก็ไม่ให้ผมต้องมีสตังค์ไปซื้อพิเศษจากเจ้าหน้าที่ส่วนกลางที่มาถึงแล้วว่าท่านคุมบัญชีกันอยู่ผมก็ถ้าไม่มีตังค์จ่ายผมก็ไม่ให้ ถ้ามีตังจ่ายผมก็ให้เพราะรู้แล้วว่าเงินส่วนตัวของผมเป็นเงินของวัดไปหมดก็คุยกันต่อไปย้อนนิดหนึ่งท่านบอกว่าวันนี้ตอนเช้าได้เข้าพิญญาพระสมาบัติหนักได้ผลเป็นบิเศษเวลาค่ำว่าเองตัวดังนอนเจริญวิปัสนาต่อได้พบพระใหญ่ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงย้มประโถดแต่ตัวท่านใหญ่มากเห็นแะเป็นพระพุทธกสบท่านบันทึกไว้อย่างนั้นว่าท่านสังเกตพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงพระกามีวรากายก็ใหญ่แต่เวลาพระพุทธกสบเสดเด็จรู้สึกว่าท่านใหญ่กว่าใหญ่กว่ามากท่านทรงยิ้มตอนนี้ท่านเขียนว่าเรานั่งเจริญ ที่ท่านทําทั้งนั่งทัานนอนทั้งยืนทั้งเดินนะสังเกตให้ดีนะจงกรมก็เอาไอ้จงกรม,มไปไจงกรมมามันเมื่อยขาก็ยืนยืนเฉยยืนเฉยมั่งเลยมั่งนั่งมั่งนอนมั่ง,นนงว่าดะอียบที่สีไม่ขลาดจิตทรงสมาบัตตลอดวันท่านบอกว่านั่งเจริญท่าว่ายังไงนะาะมีไม้ติดหิน หลายอันคือไม้มันวางติดอยู่ที่หินอยู่หลายอันแถ้าพระใหญ่ท่านก็มาถึงหยิบไม้ไปหมดหยิบไม้ไปหมดนะแต่ถ้าว่ามีตอนท้ายบอกเหลืออันเดียวหยิบไม้ไปเกือบหมดดีกว่าท่านบอกว่าหมดแต่ว่าเหลือไว้อันเดียวก็แปลเข้าใจกันท่านจึงได้กราบทูลถามพระใหญ่ธนว่า ทำไมไม่เอาไปให้หมดขอรับพระใหญ่ท่านก็บอกว่าอาวิชายังไม่เอาไปจะทิ้งไว้ที่นี่ก่อนมันยังหนามันยังหนักมากมันยังไม่เกลี้ยงไม่กลาไม่เบาไม,าไม,าไม่ไม่สะอาดอาวิชานี่ฉันยังไม่เอาไปจะนทิ้งไว้ที่นี่จะไปเมื่อถึงเวลาสมควรเอาละสิแม่ละนี่มาตีใบเ,เขาแล้ว เนี่ยเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระุทธกศสบนี่ใครไม่เชื่อก็ทําให้ได้ปัญญาสินะใครไม่เชื่อท่านก็ทําให้ได้ปัญญาเสียนะล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณให้สมควรมันช่วยกันแก้ไขมาช่วยกันคน้นคว้าพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติด,ดีกว่าการคนา้นคว้าพระพุทธศาสนาด้วยตำราด,ดี ผมเห็นชอบด้วยแต่ค้นคว้าด้วยตำรานั่นดีแต่ก็มาช่วยกันค้นคว้าในด้านการปฏิบัติด,ด้วยเพราะด้านตำรานะผมเคยพังมาแล้วเพียงแค่ปฐมฌานบอกว่ามีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาทุติยฌานรตัดวิตกวิจารเพราะเจริญสมาธิจิตเข้าพเพราะจิตเข้าถึงฌานที่สองคือทุติยฌานคำภาวนาหายไปไม่รู้เรื่องว่าเป็นอะไร นี่การค้นคว้าด้วยตำราก็คุณจะค้นคว้าในทางปฏิบัติด้วยเวลานี้ยังไม่สายเกินไปคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีครบอย่าคิดว่ามรรคผลจะไม่มีในสมัยนี้เพราะปรากฏว่าคำสอนพระองค์สมเด็จพระจินศรียังสมบูรณ์เพียงใดต้องถือว่ามรรคผลยังสมบูรณ์อยู่ไอต้นเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่มีมีดอกมีผลมาก ดอกสวยกลิ่นหอมผลมีรสหวานเต็มไปหมดแต่เราไม่สามารถที่จะดึงเอาดอกไม้และผลไม้มากินมาใช้ได้เราจะหาว่าต้นไม้นั้นไม่มีดอกไม่มีผลไม่ได้ตอ้องถือว่าเราไม่สามารถดีกว่านี่ท่านสำหรับท่านพูเท่าท่านเป็นนักนักอะไรท่านก็เป็นนักกินนะดี นักกินนักทัดดอกทรงดอกไม้ในเมื่อท่านเห็นต้นไม้ใหญ่มีสาขาใหญ่ดอกผลย่อสมบูรณ์ท่านก็พยายามทุกอย่างว่าจะกินผลที่มันสุกที่สุดอร่อยที่สุดคืออรหันต์ให้ได้นี่ย้อนไปนิดวันในเมื่อพระใหญ่ท่านมาหยิบไม้ไปเก้าอันอีกอันหนึ่งไม่เอาถามท,าท่านถามว่าทําไมจงไม่เอาไปท่านบอกว่าอาวิชา ฉันยังไม่เอาไปจะไปมาถึงเวลาสมควรท่านหมายเหตุไว้ว่าขณะที่นั่งทำสมาธิอยู่ตอนนั้นลำพึงถึงกิเลสในสังโยชน์ิประการท่านว่าท่านทำได้ดูเหมือนว่าทุกอย่างได้หมดเหลือแต่วิชาสงสัยไหมเหลือวิชามันต้องมีกิตสังเกต ว่าท่านที่ได้พิญญาสมาบัติถ้าพิญญาสมาบัติสามารถพิโสจิตของตนเองได้ว่าสีมันใสขนาดไหนว่าสะอาดแล้วอย่างเวลานี้ถ้าเป็นฌานโลกีเวลานี้จิตจิตตั้งอยู่ขนาดไหนฌานเท่าไหร่แต่ได้วิปัสนาญาณเขาต้องดูกันได้อีกจุดหนึ่งคือจุดเดียวกันแต่ว่าสีของจิตมันจะไม่เหมือนกันนี่ว่าไปตามแบบฉบับของท่าน ท่านบอกว่าติดเะวิชานิดเดียวเอาวิชาตัวนี้ติดต้องติดจุนทิดหนึ่งเพราะว่าก้าวยางหมดหรืออย่างเดียวแล้วไปตัดกันตรงไหนก็ไปตัดกันตรงสกายยะทิฐิคือตัวแรกคำามันที่คุณท่านบันทาที่3สิงหาคม2506ขึ้อน13ข้ามเด่งก้าเช้าวันนี้มีเวลาเจริญสมณธรรมเพียง1ชั่วโมง <c oughs> ดูสิท่านไม่มีเวลาว่างจริงๆคือมีเวลาจะเริญสมณธรรมจริงๆในหมายความว่างจากแขกว่างจากคนว่างนิดหนึ่งท่านไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเดินไปวินับายก็ทำตื่นเช้าเมื่อกระสง่งเดินไปวินายบายก็ใคร่คนพิจารณาภาวนาเวลาฉันอาหารก็พิจารณาเป็นอาหารเรไปดีกูยสันยาเป็นไตรลักษณ์สมัยยาน ฉันอาะหารว่างจากธรรมวัตรธรรมวัตรก็ใช่อารมณ์พระกรรมฐา,านคือสมาธิส่งตัวปากก็ว่าไปใจไปตามเรื่องใจไปตามเรื่องในด้านมีปัสนาญาณหลังจาจฉันนาะหารแล้วมันนั่งในเพียงหนึ่งชั่วโมงนั่งแล้วนอนไม่สับองค์นี้ไม่แน่เพราะว่าท่านไม่ถือว่านั่งและนอนสําคัญกว่ากันอธิยาบทต้องการแบบไหนท่านทําแบบนั้น ท่าน,นบอกว่าทำได้เพียงหนึ่งชั่วโมงก็มีแขกมาหาขณะ,จะเจริญจิตเข้าสู่อะไรเนาะก็จิตเข้าสู่วิญญาณใช่แล้วเลยวิชานิดเดียวเข้าจิตเข้าสู่นิญญาณน,นี่ท่านหลายฟังแล้วก็จําให้ดีนะท่านก็ยกอารมณ์ของจิตเข้าไปอยู่ที่สาสภาวะนิพพานเลยไม่ใช่จิตนึกถึงนิพพาณ ถ้าจิตเข้าถึงมรรพภานอารมณ์มันแจ่มใสสบายมีอารมณ์เป็นสุขเบาๆเยือกเย็นทุกอย่างสบายจริงๆไม่มีอะไรเป็นทุกข์ไม่มีไม่มีอารมณ์หนักจิตมันเป็นสุขฉะนั้นจริงได้ชอบพันทีรนิพพานมากท่านบอกว่า,าที่เข้าไปถึงมรรพภานพบท่านพปรมหากระจายนะอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาและสักครู่หนึ่งก็พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรทานโอวาทเป็นบทช้าแบบถามแบบตอบนี่ตอนนี้ท่านเว้นไม่นี่ผมก็เห็นว่าคงไปตอบเรื่องขันห้าลวมั้งเนื้อั้นท่นาก,กับราคะผมไม,ไม่ไม่เดานะตอนนี้นะเพราะท่านทิ้งไว้ผมไม่เดาไปย้อนดูคําสอนเก่าที่พระมุคลานาสอนก็แล้วกันว่าไม่มีการยึดถืออะไรว่าอะไรมันเป็นสุขและเป็นทุกข์ ขันห้าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความกระหายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ปัจจาระปัสสาวะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เขาด่าเธอเธอฟังคําด่าเป็นสุขหเป็นทุกข์ใจเกาะอะไรพวกนี้เป็นต้นการพัดพราจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรเป็นทุกข์การจะต้องตายเป็นสุขและเป็นทุกข์ การเวีนว่ายใยเกิดในวัฏฏะจากนารกเปตอสุรกายสิติชันมนุษย์เป็นสุขและเป็นทุกข์กว่าไปท่านถามแล้วตอบตอบแล้วถามนี่ผมเดาถ้าไม่ได้เขียนไว้ผมเข้าใจว่าเป็นทํานองนั้นแล้วก็ท่านถามท่านตอบท่าน,านบอกว่าอะไรนะฉันเขียนไม่ว่าไงถือความยึดถือขันห้าขันขันสักครู่หนึ่งอ๋อ ถ้าว่าถามตอบเรื่องการยึดขันห้าสักครู่หนึ่งเห็นพระเดินมาสิบองเสรศษสิบองเสเศษนะองค์หน้าเดินห่างอง์รองก็เดินห่างเดินห่างห่างกันเื่าไม่ติดก,กันนอกจากนั้นเดินชิดกันถ้าสท่านฟังให้ดีนะฟังกำหนดดีว่าพระเดินมาสิบองค์เศษ องหน้าเดินห่างไปหน่อยองค์หลังก็เว้นระยะห่างพอสมควรแต่นอกจากนั้นเดินชิดกันเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท่านผู้เท่าท่านบอกว่าท่านถามท่านอาจารย์ใหญ่คือธรนมหาก็จยนะว่าพระที่มานี่เป็นใคร ท่ารรมหาเจจนะท่านบอกว่าองค์หน้านั่นก็คือเจ้าคุณเทพประสิทธินาย,ยกวัละคังเป็นพระอรหันพระ่อนี้ผมก็สงสัยมานานสงสัยมานานมากว่าอารมณ์ของท่านว่องไวจริงๆอารมณ์จิตเราจะแวบหนึ่งไม่ได้ท่านจับได้ทุกที ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะเป็นอรหันต์หรือไม่เป็นอรหันต์แต่ผมสงสัยอะไรก็ตามถ้ามีอะไรเกิดขึ้นยังคราวหนึ่งร้อยเอกไพบูร์บวชอยู่กับผมเธอเจริญกรรมาฐานวันแรกเข้งคนสี่คนใหญ่ๆไม่ยิงใกล้ๆวันต่อมาก็เห็นทุกวันเคยเกิดความกลัวก็บอกว่านั่นเป็นเทวดาที่ท้ามหาราชส่งมารักขา เธอก็ไม่มั่นใจเมื่อเธอไม่มั่นใจผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันวันนี้หาดอกไม้ทูบเทียนไปหาหลวงพ่อบันละครั้งเถอะตอนกลางคืนก็ไปหาเพราะส่งดอกไม้ทูเทียนไปให้พระร้อยเอกไัยบูรกราบท่านสามครั้งเลยน่าขึ้นมาถ้าบอกว่าจะไปกลัวเขาทำไมคนสี่คนเขาเป็นเทวดามารักขาเธอเนี่ย ตอนนี้ไปฉันรับเป็นอาจารย์ของเธอแล้วเธอไม่ต้องกลันะท่านไม่ได้รับหูหลับตาอะไรเลยพูดตรงทุกอย่างผมก็สงสัยว่าพระองค์นี้มีจริยาคล้ายพระหลานมานานแล้วผมจะไม่ยอมเคารพได้วยวกราบจะให้กราบตรงเท้าใต้เท้าฝ่าเท้าหมเอาก็ท่านอย่งนั้น ท่านดีจริงๆไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวแต่ว่าผมก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่ผมจะไปนั่งพยากรว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผมก็ถวายความเคารพท่านเหมือนผมถวายความเคารพพระอรหันต์เท่านั้นแต่ท่านจะเป็นอรหันต์หรือไม่ไม่ทราบแต่นี่ท่านพูดเท่าท่านบอกว่าเป็นพระอรหันต์ท่านบอกว่าพระมหากาจยนะบอกก็เป็นเรื่องของท่านถ้าเป็นท่านเป็นพระอรหันต์จริงๆผมถือว่าผมมีบุญมาก เพราะไอ้ผมกราบท่านมาไหลายหนกราบที่ไหนท่านนั่งอยู่ผมโยงไปกราบในตักของท่านเลยแล้วพอกราบที่ตักกราบไปครั้งแรกก็ททำมือจับหัวกดกระตากก็หลบหลบหัวเปล่าเพียงพอกเอ๊ะเอาตกลงตกลงท่านแบบอย่างนี้หลายครั้งคําว่าตกลงตกลงนี่ผมนึกนะผมเห็นท่านมีความว่องไวในอารมณ์ นึกว่าทำใดที่พระคุณเจ้ารูปนี้ได้แล้วขอเห็นขอให้ได้ทำนั้นด้วยในชาตินี้ได้ฉับลันแต่ผมนึกแต่ผมไม่ได้ออกปากพูดผมเข้าไปใกล้ท่านไปถึงพวกกราบที่ตักทุกทีทั้งจับหัวเปล่าพวดว่าตกลงตกลงตกลงเป็นอันว่าท่านคงจะรู้ใจผมผมนึกในเรื่องใจนึกนี่มีเรื่องอยู่เยอะถ้าเล่าึงเรื่ององค์นี้แล้วก็เยอะ ไปดูในอะไรในในเรื่องจริงนี่ทานเล่มหนึ่งเล่มสองไม่ทราบม,มีเรื่องของท่านอยู่นร่นึงกล่าวบอกว่าองค์นี้เป็นพระอาหารหันต์เน่ะเรียกคนเทพประสิทธิทนานยก,กวรังพระมหารกระจายนาท่านบอกก็อย่างนั้นท่านก็บอกกับท่านุู้เท่าต่อไปว่าองค์รองลงไปอยู่จังหวัดปรายจีนเป็นพระสกิทาคามีมีหน้าแล้วที่เดินไม่ชิดกันต้องห่าง บารมีเท่ากันนอกจากนั้นที่ทิ้งจังหวะหน่อยคือนอกจากนั้นเป็นประสูดาบันทั้งหมดพระที่เป็นประสูดาบันนี่ประมาณสิบเอ็ดองที่บันทึกไว้อย่างนั้นเอ๊ะเอหยุดไหนอองค์รองอยู่จังหวัดปราจ,จีนแต่ว่าคงไม่ใช่ทั้งสิบเอ็ดองนั้นไม่ใช่คงไม่ใช่ปราจ,จีนทั้งหมด เกล่าวแต่ว่าท่านเจ้าคุณถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเราเราคำคำคำว่าเราหมายถึงท่านบูทเทาว่าพระองค์นี้มานั่งอยู่ยังไงและเป็นอะไรแต่ความจริงท่านเบลหันท่านยอมรู้แต่ว่าคงจะถามเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อผลของเราที่เพิ่งได้กำมังนี่ท่านหมายเหตุไว้นะ ท่านบอกว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตอต,อตอบว่าพระองค์นี้ไม่ช้าจะได้พระอราหันต์เพราะเดิมปรารถนาพุทธภูมิเมื่อมากลับจากพุทธภูมิเป็นสาวกภูมิอย่างนี้ย่อมได้ผลฉับพลันแหมฉับพลันก็ลอกกันเหือดแดงเลยนี่ใช้เวลาจะสองเดือนได้เปล่าก็ไม่ทราบต่อมาท่านบอกว่าเราคำนึงถึง อารมณ์ที่ได้พบเห็นและก็ได้ฟังคิดว่าอาจจะเป็นอารมณ์เลื่อนลอ,อยเอาอีแล้วสังเกียรตดูทา่านสิท่านบอกว่านี่ท่านไม่เชื่อตัวท่านจริงๆเลยนะเห็นอย่างนั้นพบอย่างนั้นทั้งทังอยู่ในพิญญาพระสมาบัติและจิตตัวอารมณ์ตัวนั้นไปนั่งอยู่ที่ปณิพานเห็นแล้วได้ยินแล้วท่านก็คิดว่ามันอาจจะเป็นความฝันเลื่อนลอ,อยไปกัได้ ยังได้เข้าไปหาพระโมคคัลลานะทุนประกาศถามท่านว่าอารมณ์ที่มีความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นอารมณ์เลื่อนรอยหรือเป็นของจริงถ้ามหาโมคคัลลาท่านก็นบอกว่านี่คุณสงสัยกันทั้งชาติแต่ความจริงมันกินหลายชาติมาแล้วละมัง้งตั้งหน้าตั้งตาสงสัยกันอยู่เลยก็คุณนั่งอยู่กับพระพุทธเจา้า ณเวลานั้นคุณใชอารมณ์ปิญญาพระสมาบัติขึ้นมาสภาพทุกอย่างมันไม่มีสภาพเรื่อยลอยแล้วทำไมยังต้องมาถามกันอย่างนี้อีกเออแต่ไม่เป็นไรสงสัยอะไรก็ถามได้เพื่อความมั่นใจแต่ก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องนั้นนะดิคุณฟังมาทั้งหมดเห็นทั้งหมดเรื่องจริงทุกอย่างไม่ใช่เรื่องฝันแล้วไม่ไม่ไม่เกิดเรื่อยลอยมันจริงตามนั้น บันทกของท่านต่อไปว่าตอนกลางคืนตั้งใจจะทำใจถ้าทำให้ดีแต่ว่าเกิดความง่วงและมีรมพุ้งซ่านเกือบจะเสียเรื่องแต่แล้วก็ข่มเสียได้ปล่อยให้หลับไปเป็นว่าท่านทั้งหลายเป็นนั้นว่าตอนนี้ท่านผู้เท่าท่านหลับไปแล้วนี่นะหลับแล้วเราก็จะไปปลุกให้ท่านตื่นขึ้นมายัางไงพระแก่พระเฒ่าดีวจะบาป ที่เราไม่ปลูกให้ตื่นเพราะอะไรเพราะว่ามองดูเวลามันเหลือเวลานาทีเสศษแเรวก็มาย้ํากันสักนิดดีไหมก็พูดเรื่องอะไรมันก็ไม่จบว่าปฏิปทาของท่านผู้เท่านี้ผมอยากจะขอร้องท่านอย่าลืมนะผมพูดซ้ำไปบ่อยว่านับตั้งแต่คัสเ่ส61เป็นต้นมาคุณยะเปิดฟังให้มาก แต่ความจริงพระอะไรที่มีปฏิปทาปฏิบัติเพื่อเอาจริงตอนหลังของพุทธท่านบูเท่านี่ผมถาวายระยาโยมพุทธบริษัทภายในนี่ก็หมนกันภายในที่อยู่ในวัดนะท่านนอกวัดไมาา่แจกถ้าตั้งใจเอาจริงแล้วก็ผมถาว,วายพระอาตมาให้ใจพระท่านถ่ายทอดแจกให้ตั้งแต่สิบเอ็ดเป็นต้นไปกี่ขั้ษตรก็ตัด เพื่อเป็นเบิปัติทางแห่งการปฏิบัติแต่ว่าใครที่ไม่ปฏิบัติจริงไม่ไปฟังจริงแล้วก็เห็นบอกว่าให้อยากจะได้แล้วก็มาเอาเขาไปด้วยเอาไปทิ้งอันนี้เป็นโทษเพราะทำลายของสงเข้าใจไหมเพราะทรัพย์สินนี่ถือว่าเป็นทรัพย์สินของสงถึงแม้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจอย่หัวจะทรงออกทุนใหญ่ จัดว่าเป็นธรรมทานก็จริงต้องเอาไปใช้ให้มันเป็นธรรมจริงๆท่านให้ทาเป็นทานไม่ใช่ผลาญเงินของท่านาไปสร้างเก็บไว้เฉยๆแล้วทําอะไรไม่ได้และจะลืมนะว่าทุกท่านที่รับไปแล้วจะต้องปฏิบัติให้ได้ตามนั้นอย่างน้อยที่สุดก็มีลีลาคล้ายคลึงกันคือไม่ติดในความโลภไม่ติดในความรักไม่ติดในความโกรธไม่ติดในความหลง ยิ่งจะถือว่าเป็นผู้ให้รับการให้ได้แท้จริงถ้าจิตยังติดอยู่เอาไปเก็บทิ้งตามเขาแล้วก็ลงนรกก็ตามใจเถอะเอาสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอทุกท่านปฏิบัติตามอัธยาศัยพูดมากไปได้เวลาเกินไปแล้วสวัสดี